นะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับสาเหตุที่ แอร์หลังไม่ทำงานครับ แอร์หน้าก็ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับก็ กล่องฟิวส์ กล่องควบคุมนะครับ ระบบฟิวส์ ตัด การช็อตหรือว่าไฟลงกาวในรถจะผ่านกล่องฟิวส์นี้ถ้ามีปัญหาอะไรฟิวส์ก็ตัดนะครับ อันนี้ของคอมพิวเตอร์ครับ มีปัญหาเรื่อง สตาร์ทไม่ติด กับ แอร์หลังไม่ทำงานแล้วก็ ใครที่หาไม่เจอกระจกไฟฟ้าไม่ทำงาน ระบบควบคุมอยู่ในนี้หมดทุกอย่างครับทั้งเซนทรัลล็อกแล้วก็กระจกไฟฟ้าแอร์หลังแอร์หน้า รวมอยู่ในนี้หมดครับ ก็เป็นวิทยาทานนะครับปัญหาอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวนะครับกล่อง ควบคุมหรือว่ากล่องฟิวส์
ยิ้ม
เป็นเมนใหญ่นะครับ ตัวนี้ต้องผ่าออกมานะครับถึงจะเจอรีเลย์ ควบคุม4ตัวนะครับอยู่ข้างหลังอยู่ในข้างในกล่องฟิวส์เลยครับ รายละเอียดมันเยอะมากครับถ้า ใครไม่ชำนาญก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำให้เปลี่ยนกล่องใหม่เลยแต่ว่าช่างที่มีประสบการณ์ด้านนี้ก็จะรู้ครับ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังจอดนะครับ ในช่างก็ทำงานอยู่ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ